No. ก็ทุกวันที่ฉันต้องคอย คิดย้ำวนไปว่ามันเป็นความรู้สึก ฉันเองหรือเปล่า ที่ทำให้ฉันต้องคอยทุกทน สับสนวุ่นวายไปกับความรัก ไม่รู้เลยว่าฉันจะต้องทำอย่างไร กับหัวใจ หรือฉันลืมมันไปแล้ว เลยต้องมองที่กระจก ตัวฉันเองที่กระจก และฉันรู้ว่ามันเป็นอย่างไร เลยตัดสินใจ ตัดไปให้พอที่ตัดไปให้พอ พอได้เสียทีเรื่องราวของเขา ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาแคร์ และก็รู้ว่าไม่มีใครแคร์อยู่แล้ว
เป็นงี้ทุกครั้งเวลาที่เขาไม่เคยจะเลี้ยวแล ไปสนใจคนที่เขาไม่เคยคิดที่จะแค่ต้องเจ็บปวดทุกครั้งจำจิตใจเราต้องมองหมดต้องเป็นเราที่ทนยอมจำนนให้เขาทำและฉันรู้และฉันรู้และฉันรู้
ไม่ได้ขอให้ใครนั้นต้องมาแค่ และฉันรู้ตัวเองว่าอยู่ไหว เจ็บแค่นี้ไม่เห็นจะเป็นอะไร ตอนนี้ฉันเริ่มจะชินไปแล้วเลยจ้องมองที่กระจก ตัวฉันเองที่กระจกและก็รู้ว่ามันเป็นอะไร เลยตัดสินใจ ตัดไปให้พอที่ตัดไปให้พอ พอได้เสียทีเรื่องราวของเขาฉันไม่ได้ต้องการให้ใครมาแค่ จะขอที่มันด้วยความรู้สึกตัวเองก็พอ
ตัดไปให้พอที่ตัดไปให้พอ พอได้เสียที เรื่องราวของเขา ฉันไม่ได้ต้องการให้เธอมาแคร์
ต้องการให้เธอมาแคร์
และ เขาไม่มีใครแคร์อยู่แล้ว
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Normally, I can keep my cool, but tonight I'm whining. I'ma be in a dangerous mood, can you match my timing?
Telling me, yeah, that you will be bound and why try hiding. Talk it cheap, so show me that you understand how I like it.
Can you blow my mind? Set up my whole body. I give you my time. Can you snatch my soul from me?
I don't wanna wait. Come take it, take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set up my whole body, whole body.
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water.
I'm falling. You can last all night I get too excited. Oh, privacy. Ain't gotta go nowhere, can stay inside it. Can you blow my mind?
Can you blow my mind, my mind, my
Yeah. Stay out of my whole body if I give you my time.
Give you my time, my time, my time.
Can you snatch my soul from me?
I don't wanna wait. Come take it, take me where I am before. Can you blow my mind? Set up my whole body, whole body. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me Make me lose my breath, make me water.
Make me sweat, make me harder.
Make me lose my breath, make me water.
Oh, make me sweat, make me harder.
Make me lose my breath, make me water.
Flower Far Flower Far มายังไง ทำไมเป็น Flower Far Flower Far คือใคร ทำไมไม่ Flower อย่างเดียว ทำไมไม่ Far อย่างเดียว ทำไม Flower Far
เพราะว่าที่จริงแล้วที่บ้านตั้งให้ก็คือชื่อ flower แล้วก็เรียกสั้นๆว่าฟ้าแบบฟ้า
ตั้งชื่อลูกยาวแต่สักวันหนึ่งก็คือขี้เกียจเรียกชื่อลูกเอง
ใช่ เพื่อนๆก็เลยเรียกแบบฟ้าค่ะแต่ว่าที่โรงเรียนจะแบบถ้าเพื่อนสนิทก็จะเรียกดอกไม้
<laughs> นี่ไงบอกแล้ว
<laughs> ดอก
นี่ไง
ก็จะมี e มาข้างหน้าด้วยบาง่คำบางครั้ง
ใช ใช่ มันเป็นคำสร้อย
ใช่แต่ที่จริงก็คือชื่อหนูแหละหนูก็เลยอ๋อโอเคทุกคนชมทุกคนอะไร
ค่ะ เออ ทุกคนชมว่าอะไรนะ
ดอกไม้
<laughs>
<laughs> ดอกไม้
เราก็เป็นอีกดอกหนึ่งเหมือนกัน
<laughs> ดอกอะไรคะ
ค่ะ มันจะเปลี่ยนสีไปตามช่วงอายุ
อุ้ย
<laughs> โอเคเข้าใจแล้วก็คือเป็นชื่อเล่นจริงๆแล้วก็คราวเนี้ยพอมาเป็นศิลปินค่ายยับแล้วเรียบร้อย
ค่ะ เออ อะไรนะคะ
ยับ
พร้อมกันค่าย
ยับ
ยับ
คือพีมันสองตัวไงมันต้องมี
ยับ
ตอนนี้เป็นศิลปินค่ายยับกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้เป็นได้ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งแต่ฟ้าก็ทำผลงานล่าสุดเราไปเจอกันงานพี่โต้ง
ใช่ค่ะ
2P
ใช่ค่ะ
ในอัลบั้มนั้นก็มีฟ้าไปแจมด้วย
ใช่ค่ะ
ขายของสิเราก็ส่งให้ขาย
อ๋ออ๋อ ใช่ตอนนั้นก็คือเหมือนกับ
เป็นเพลงอะไรของพี่โต้ง
ชื่อเพลง Butterfly ค่ะ
Butterfly, oh fly, I'm far away.
ตอนแรกพี่จะไม่มีเพลงนี้ค่ะพี่โต้งแต่ว่าปรากฏว่าพอพี่โต้งเจอหนูก็เลยอยากจะมาทำเพลงนี้ แล้วปรากฏเพลงนี้กลายเป็นเพลงที่ปิดอัลบั้มไปเลยก็เลยแล้วความหมายมันก็เกี่ยวกับการจบทุกอย่างการปิดทุกอย่างด้วยความหมายมันก็จะซึ้งหน่อยซึ่งแบบทั้งอัลบั้มก็แบบมาแนว
อืม อ่า อืม
bad มาแนวแบบ too many nights แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบกลายเป็นอันนี้ของเราเป็นแนวครอบครัวที่แบบรู้สึกว่าต่อให้เราปาร์ตี้มาแต่ในใจเราก็ยังคิดถึงครอบครัวอยู่ก็เลยกลายเป็นจบอัลบั้ม
เออเออ เออเออเออ เออ Feel good อืม กับพี่โต้งแล้วก่อนหน้านั้นล่ะหน้านั้นเป็นอัลบั้มตัวเองหรือเป็น EP
ก่อน ก่อนหน้านั้นมีซิงเกิลค่ะก็คือของ เพลงแรกเลยคือ Like a Fool ค่ะ
Don't take my hand.
หลังจากนั้นก็ได้ไปเล่นที่อาเซียน Festival ที่สิงคโปร์ค่ะแล้วก็มีแบบสำนักงานข่าวต่างๆ NME แล้วก็มี Color Show ติดต่อมาทันทีเลยหลังจากนั้นก็ได้ทำเพลงร่วมกับทางโปรเจกต์ของเขาก็คือเพลง
เออ
Walk Away
ไปทำ live session กับ Color เลย
ใช่
Then I walk away, then I walk away.
มันก็มีศิลปินอยู่ไม่กี่เบอร์ในเอเชียนะ ที่วันนี้ได้เข้าไปทำ live session ใน Color ด้วย
ได้ค่ะก็สนุกมากเลยค่ะได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจมากรู้สึกดีใจมาก
แล้วถ้าไม่ใช่ฟาที่เป็นนักร้อง ความเป็นเด็กผู้หญิงของฟาเนี่ย คิดว่ามีคำนิยามตัวเองยังไง
บางคนจะมองว่าทะเลนแล้วก็ขี้เล่นค่ะแล้วก็แบบชอบแกล้งคนอื่นอ๋อแล้วก็ชอบโดนแกล้งซะส่วนใหญ่น่าจะ
แล้วก็จะแบบฮะฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
<laughs> ใช่ค่ะก็จะประมาณนั้นใช่ค่ะ
ประมาณนั้นนะ ก็วันนี้คนก็จะได้รู้จักทั้งฟาที่เป็น Flower.far แล้วก็ฟาที่เป็นเด็กผู้หญิงที่กำลังจะฝากผลงานไว้มากมาย อายุ 23 เองนะคะ
<laughs>
ก็ขอให้เส้นทางของการเป็นศิลปินของน้องนะคะ
โอ้
ไปแบบว้าว ว้าวว้าว มีงานเยอะๆเลย โอเค See ya
บ๊ายบายค่ะค่ายยับหนึ่งสองสามค่ายยับ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายชอบ